สวัสดีค่ะ วันนี้วันจันทร์นะคะ วันนี้เราจะไปนครนายกกันเนอะพอดีพ่อคีเขาจองที่พักไว้ที่ภูสักธารรีสอร์ทที่นครนายกนะคะ ก็ออกมาไม่ไม่ถึงกับเช้ามากแวะกินข้าวแล้วก็ออกมา ไม่แน่ใจว่าเส้นรังสิตนครนายกฝนจะตกรถจะติดหรือเปล่านะคะ แต่ตอนนี้แดดแรงดีนะคะ ก็ตอนนี้แวะปั๊มเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะไปนครนายกจะแวะที่ไหนบ้าง คร่าวๆก็คือจะไปเขื่อนขุนด่าน <laughs> เขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ แล้วก็จะแวะที่ไหนอีกก็เดี๋ยวมารอดูแล้วนะคะ
ประตูครับ ยา
กำลังตรงไปเขื่อนขุนด่านนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่า <laughs> อย่ามานครนายกวันจันทร์ ร้านปิดแทบทั้งนั้นเลยเมื่อกี้จะแวะบะหมี่โหน่งก็แวะไม่ได้ เพราะว่าปิดแล้วก็จะแวะร้านก๋วยเตี๋ยว ผัดไทยที่เคยกินคราวที่แล้วก็ปิดเหมือนกันเนาะ อืม ส่วนใหญ่ปิดวันจันทร์กันหมดเลยอะ่ะ ก็เลยแบบ เนี่ย เดี๋ยวเราจะตรงไปเขื่อนขุนด่าน ก็เดี๋ยวจะไปดูแถวสาริกาแล้วกันเนาะน่าจะมีส่วนใหญ่จะเปิดร้านแบบส้มตำไก่ย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารตามสั่งไม่ค่อยมีเลย เดี๋ยวไปดูซิว่าเราจะได้กินอะไรเนี่ยกลางวันเนี้ย เที่ยงแล้วนะเนี่ย เขาข้างหน้าใหญ่มาก ได้ร้านข้าวกินแล้ว ชื่อร้านป้าเตี้ยข้าวมันไก่นะคะ อยู่เส้นที่จะไปเขื่อนขุนด่านเนาะพอเลี้ยวขวาเข้ามา แต่ว่าร้านจะอยู่ฝั่งขวามือเนาะต้องยูเทิร์นรถเข้ามาหน่อยนะคะ ก็เป็นร้านเดียวที่เปิดเนาะก็เดี๋ยวมาลองดูกันเขามีหลายอย่างมากเลยอะ อืม เมื่อกี้จะสั่งเล้งแซบไปเขายังไม่มีนะคะ เนี่ยมีข้าวมันไก่มีก๋วยเตี๋ยว มีอาหารตามสั่ง แล้วก็มีกับข้าว มีข้าวอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็สั่งคะน้าหมูกรอบไปเนาะ แล้วก็คิดอยากกินบะหมี่ บะหมี่แห้ง ก็เลยสั่งไป ร้านเขาบรรยากาศดี เนี่ย มีปลา เนี่ยอยู่ริมถนนเลยอะค่ะ แล้วก็เมื่อกี้มีต้นมะยงชิดต้นใหญ่มาก เดี๋ยวจะพาไปดู เมื่อกี้ฝนมาลงปล่อยๆ เนี่ยทุกคนต้นใหญ่มากมะยงชิดต้นแบบยิ่งกว่าต้นมะม่วงอีกต้นนี้น่าจะเป็นแบบโอ้โหหลายสิบสิบสิบปีเลยอะ เนี่ยคือมาช่วงเนี้ยเขากำลังออกพอดีเป็นช่อเลยทุกคน โหเราก็เพิ่งเคยเห็นเนาะดูดิ ลูกอย่างใหญ่เลยอะเนี่ย รอยเขาก็สอยไปบ้างแล้วเนาะ เขาไม่ได้สอยเขาก็ปล่อยให้เน่าค่ะต้นมันก็คงเหมือนแบบขึ้นเหมือนมะม่วงบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือแถวนี้แบบเป็นแหล่งมะยงชิดไง เนี่ยต้นเหลืองเต็มไปหมดเลย โอ้เพิ่งเคยเห็นต้นแบบใหญ่ขนาดนี้ทุกดูดิ เหมือนต้นมะม่วงอะ มาแววนี่ของคีดน่ากินมากเลย ใช้มะนาวสดด้วย ใส่ถั่วป่นด้วย บะหมี่แห้งหมูสับ อ่ะ มากินกัน แม่บีบให้ อืม น่ากินสุดๆ ใส่ผักบุ้งด้วยอ่ะ โหแม่ชอบเลยเนี่ย โอ้ย ของคีดนี่มันน่ากินจริงนะเนี่ย เป็นไง อร่อยเลยนะ น่ากิน
ถั่วอร่อยถั่วเนี่ยเนาะ
ถั่วของชอบเลยใช่ไหม ที่ชอบกินถั่วเนี่ยมันเป็นถั่วป่นเนี่ยลูก
ไหน
เมื่อกี้นี้
ของหวาน
ในถั่วผล
ถั่วป่น ตามอย่างนี้แหละ อ่ะ กินไป
ถั่วนี่ใช่ถั่วผลไหม
นั่นผักบุ้งกินเลย
นี่นี่ใช่ถั่วผลไหม
อืม ชิมของคีดดีกว่า <laughs> ดีนะน้องคีดมาก่อน อืม ดีไม่ต้องเติมอะไรเพราะว่าเป็นเด็กไม่ต้องปรุงอะไรงั้น อืม อืม ผักบุ้งกรอบมากเลย พี่กินผักบุ้งเลย อ่าอันนี้คะน้าหมูกรอบแม่มาแล้ว อาหารช้าพอสมควรเลยแหละ เพราะว่า น่าจะมีอยู่ร้านเดียวนะคะ แถวนี้เนาะ ใครๆก็มากัน อืม
อืมใช้มืออีกแล้ว
เค็มไปนิดนึง แต่ก็อร่อย ของพ่อมาแล้ว อืม น่ากิน ผักเยอะดี ซีอิ๊วหมูเหรอ ฮะ ผัดซีอิ๊วหมู อืม ชิมชิม คิดน่าจะหัดกินผัดซีอิ๊วได้แล้วนะ โตแล้ว อืม เอาไปเลยพ่อ ของพ่อหวานไปหน่อย อือหือ เด็กกิน เด็กกินได้อร่อยอร่อยมากเลยครับ ป้าเขาให้หมูสับเยอะนะเนี่ย ผักบุ้งก็กรอบ ใช้ได้เลยร้านนี้ จานหนึ่งก็ประมาณสี่สิบเนาะ ถ้าพิเศษก็คือห้าสิบ นี่ป้าเตี้ยข้าวมันไก่อาหารตามสั่งนะคะ อยู่ริมถนนเลยนะ เนี่ยจะอยู่เยื้องๆกับร้านไก่ย่างน้องเล็กนะคะ ทางไปเขื่อนขุนด่านเลยนะ นี่ มีทุกอย่าง โอเคเลยทุกคน รสชาติดีนะคะ นี่ นี่ อยู่อันนี้เนาะ
เขา มีเชือกมีอะไรตรวจอุณหภูมิไม่รู้ว่าต้องตรวจทุกคนหรือเปล่า
อ๋อนี่นี่นี่เปิดให้เข้านะคะ แต่ว่าอาจจะต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิ อุ้ยเขามีเหมือนเป็นแบบ wristband ให้ด้วย
สามคนครับผม ขอบคุณครับ
อ๋อ เขาให้ wristband
อ่าปิดคนละดวงนะครับที่เสื้อ
โอเค อ๋อ โอเค ได้สีเหลืองเพราะอะไร วันนี้วันจันทร์ ไปจ้า ขึ้น
วันคนเดียวได้สติ๊กเกอร์สามคน เอาคิดมาดู
เห็นสันเขื่อนยัง
พอเปิดกระจกนะ
ว้าว อ่า
อ่าฝนลง
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ ก็ปิด ปิดแอร์ได้ ค่อยเปิด เปิดมานิดหน่อยก็ได้กระจกอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก มันไม่ได้ตกเยอะ เขาบอกว่าที่จอดรถบัส รถตู้ ซ้ายมือ โหยดอกอันนี้กำลังบานสวยมากเลยอ่ะ ดอกคูณ ดอกราชพฤกษ์ ส่วนต้นเล็กๆนี่ก็ดอกอะไรไม่รู้ <laughs> ที่หมู่บ้านก็ปลูกเยอะ สวยไหมลูก สวยเนาะ สีเหลืองต้อนรับวันจันทร์ ไม่ได้มานานแล้วอ่ะ นี่คิดกำลังขึ้นอะไรอยู่เนี่ย
ขึ้นเขา
ขึ้นเขา โอ้โห
เดินไหม
คิดถึงเขาใหญ่เลยอ่ะ ไม่ได้ไปนานมาก ปีแล้วนี่ นี่มองไป โอ้โห เหมือนเขาใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
แล้วถ้าตำมุกมุกล่ะ
ที่จอดด้านบน เหมือนเขาไม่ให้ขึ้นมาหรือเปล่า แต่ก็ยังงงว่าทำไมมีบางคันขึ้นมาได้นะคะ เขาจะให้จอดอยู่ข้างล่างเนาะ เนี่ย ตรงลานจอดรถ เดี๋ยวจะไปติดต่อรถรางดูนะคะว่า ว่ายังไงเนาะ เราพอดีขึ้นมาเข้าห้องน้ำข้างบน ห้องน้ำค่าบริการคนละสามบาทนะคะ อ่าเนี่ยเขาบอกว่าจำหน่ายตั๋วรถรางคนละสามสิบ แต่เมื่อกี้เห็นเหมือนพ่อคิดเดินไปถามมาแล้ว อ๋อ ล่องเรือก็ตรงนี้ เนี่ยติดต่อเรือก็ตรงนี้เรือหางยาวเนาะ เขื่อนขุนด่านตรงนี้ แล้วก็รถกอล์ฟไฟฟ้าก็ตรงนี้เนาะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เลยเนาะ
มีแต่รถครับ
มีแต่รถกอล์ฟใช่ไหม
รถไอ้นี่วันเสาร์อาทิตย์
อ๋อ รถรางเฉพาะเสาร์อาทิตย์โอเค
อืม
รถรางเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ครับ
มีเจ็ดคน
เจ็ดคนก็หนึ่งพันห้าร้อยบาท
อ๋อเจ็ดคนพันห้า
แล้วคือลำละพันห้าเอาสิรู้เรื่อง
เห็นไหมลำละพันห้า
หนึ่งหนึ่งถึงเจ็ดอ่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทถ้าแปดคนขึ้นไปคนละสองร้อย
อ๋อเจ็ด เจ็ดคนพันห้า แต่ถ้าแปดคนขึ้นไปตกคนละสองร้อยนี่ไง ทุ่งหญ้าขึ้นแล้วเขียว แล้วเดินเข้าน้ำตกหกร้อยเมตรหินมีแล้วหญ้ายังไม่สูงแต่เขียวแล้วจ้า
ครับครับ
เออดีมาก อันนี้ อันนี้คือน้ำตกเขาช่องลมที่เขาชอบไปกันเนาะ ที่เห็น อ่ะ อันนี้เขาช่องลมตอนนี้เนาะ ตัวทุ่งหญ้าเขียวยังไม่ขึ้นนะคะ มีแค่น้ำตกลำธารยังไม่มีมีหินแล้ว อ๋อ ถ้าต้องเป็นตั้งแต่ช่วงหน้าฝนนะเนาะถึงจะได้ภาพแบบนี้
ที่ไหน
จะมีน้ำในลำธารเนี่ยต้องมาหน้าฝนนะถึงจะได้แบบนี้
โอ้นี่เบ็ดจ่อแล้ว
อันน้ำตกคลองคลาม
เขา ออก
ก็คือเดินห้าร้อยเมตรถึงน้ำตก
ออกจากบ้านยังอ่ะ
น้ำน้อยเน้นถ่ายรูปชมธรรมชาติก็จะเป็นแบบนี้
ซื้อก๋วยเตี๋ยวแห้งไอ้บ้านไอ้ที่โพสมาฝาก
อันนี้น้ำตกผางามงอน
ถุงหนึ่ง
มีแค่หินขึ้นถ่ายรูป เออดีเนาะ
เส้นเล็กเนื้อเปื่อยเส้นเล็กเนื้อเปื่อย
เออดีอ่ะ บอกทุกอย่างเลยอ่ะ <laughs> ว่าช่วงนี้เป็นยังไง
ไปละ ไปละ
อ๋อดีเนาะ ข้างในก็จะมีที่เที่ยวอีก เรายังไม่เคยขึ้นเลยอ่ะ
ปล่อยมันนอนหลับอยู่
นี่ไงแปดคนขึ้นไปคนละสองร้อย
ต้องต้องต้องปล่อยให้แบบเอ
ใช่ใช่อันนี้ต้องต้องนั่งเรือเข้าไปลูก
นี่เขาเป่ากันนะโทรบอกมันมึงนี่
ต้องนั่งเรือเข้าไปในเขื่อนเลย
ออกแบบกัน
อันนี้ เช่ารถกอล์ฟไฟฟ้า สี่ที่นั่งสามร้อยห้าสิบบาทต่อชั่วโมง หกที่นั่งห้าร้อยบาทต่อชั่วโมง ชั่วโมงถัดไปสามร้อยเนาะ นี่ เออ โอนจ่ายก็ได้เหมือนกัน นี่ นี่ นี่โอนจ่าย
ศูนย์หกห้าค่ะ สามเก้าหก
นี้ ไป เสาร์อาทิตย์เขาไม่มีรถราง ไป เราไปเดินกันก่อนละกัน ไป คิดไป อ๋อ นี่ นี่ไปแล้วหนึ่งคันโห รถกอล์ฟหายไปเยอะเหมือนกันเนาะ เมื่อกี้มายังเต็มเลย ก็คือได้ขึ้นสันเขื่อนไง ก็ดีเหมือนกัน อันนี้เราเดิน อันนี้เขาไม่ให้เข้าอ่ะ ปกติเขาให้เข้าอันนี้นะ ไม่ตรงนี้ไงที่เรามาถ่ายรูปอ่ะ เขาปิดเหรอ
ไหน
เนี่ย เนี่ย ปกติถ่ายตรงนี้เลยเนี่ย สวยๆเนี่ย
ไหน
นี่ไง อ๋อ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นี่ไงถึงได้บอกว่าเนี่ยเขาใหญ่ ไอ้ที่สูงสูง สวยอ่ะ โห สวยมากเลย เดินเข้ามาถ่ายรูปได้แต่ไม่ให้รถเข้า เนี่ยเราก็คือเนี่ยไอ้น้ำตกที่เราเห็นเมื่อกี้คิด เราก็จะเนี่ยต้องล่องเรือลงไปตรงเนี้ยลูก แล้วก็แบบต้องเข้าไปข้างในเลยอะ ต้องเนี่ยต้องลงเรือหางยาวไป แล้วก็ล่องเข้าไปข้างใน สวยดี ถ่ายรูปกัน แต่ร้อนหน่อย ก็สรุป เดี๋ยวเราจะไปเช่ารถกอล์ฟเนาะ ไหนๆก็มาแล้ว มาทั้งที เพราะว่าเราก็ไม่เคยขึ้นสันเขื่อนเหมือนกัน แล้วเขาก็ไม่ให้เราขับรถเข้าไปด้วยนะคะ ต้องเช่ารถกอล์ฟอย่างเดียว เพราะว่ามันสี่คน สามร้อยห้าสิบใช่ไหม
สิ่งที่นั่ง ก็คือสี่คน
เออ ก็สี่คนนั่นแหละ นี่เรา
มันมีไม่ถึง
ใช่
มันมีถึงไปอีก
ลองดู ไป ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่งค่ะ
เยี่ยม
ไป จับแน่นๆ ว้าว เดี๋ยวแม่จะตามไป เบอร์ยี่สิบเก้าจะไปสันเขื่อนแล้ว หยุดรอแม่ด้วย <laughs> นี่ ขึ้นแล้ว ขอถอดแมสเนาะ เพราะไม่มีใครเลย ไปกันจ้า พี่จับให้แน่นๆนะ เพราะว่าเขาไม่มีเข็มขัดรัดหรือว่าอะไรเลยนะคะ อากาศดีวันนี้เขายังชั่ว หน้ามันเลย
ไปทางนี้ป่ะหรือว่า เขาบอกห้ามจอดทางตรงมันจะมีจุดจอดเขียนป้าย
อ่ามาค่อยๆไป
เอาป้าย
ว้าว น่าจะจอดถ่ายรูปแป๊บนึงได้ ได้ให้เขาไปก่อนไหม หยุดก่อนดิอ๋อเหรอ อ่า มาแล้ว โห ใหญ่มากเลย โห พีชสูงมากๆเลย จอดตรงไหนได้ใช่ไหม
ก็ผมต้องที่เขาจอด
เออ เนี่ยเนี่ยจะได้ถ่ายรูป โอ้ย
น้อยดีแค่
อ๋อเนี่ย พี่ก็บอกให้เข้าไปได้เลย
บล็อกหนึ่งสองสามสี่ห้า
อ๋อ
ตอนวิ่งเราไม่จอดเรารอไปเรื่อยๆได้ครับ ครับ
อ๋อ ไม่เป็นไร งั้นเราจอดแล้ว เราก็ถ่ายรูปตรงนี้ก่อน
อ่าถ่ายตรงนี้ไปก่อน
ตรงนี้ก็สวยดี
นี่เราจอดที่เราจอด
สวยดี อ่ะ น้องคิดลงมานี้ สวย ตรงนี้ก็สวย ฝนลงแล้ว
ว่าน้ำในแก่งมันมีแค่
ว้าวมาทันเขาเปิดน้ำพอดีนะคะทุกคน
แค่ตอนเขาเปิด
ดูดิ โอ้โห เป็นน้ำพุสวยมากๆเลย โชคดีมากได้มาเห็น เห็นพ่อคิดบอกว่าเขาจะเปิดแค่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เท่านั้นนะคะ ปล่อย เปิดเพื่อปล่อยน้ำลงไปเนาะ โอ้ย มุมตรงนี้คือสวยมาก ดูดิ เห็นข้างล่าง เห็นเขา เห็นอะไรหมดเลย สวยมาก คิดว่าเหมือนอะไรนะ เหมือนสึนามิเลย
อืม
เดี๋ยวเราจะขับรถกอล์ฟเข้าไปด้านในนะคะ
ต้องลุ้นว่าตอนเรากลับเขาจะเปิดอยู่หรือเปล่า
ไป ฝั่งนู้นก็สวย สวยไปหมดเลย ฝนก็อย่างเงี้ยแหละ หยุดๆตกๆเนาะ
ลงไปได้เหรอ
ไป โอ้ลมแรงเย็นดีจัง ค่อยๆขับ เราไม่รีบ ว้าว แดดออกอีกแล้ว <laughs> เนี่ยฝั่งขวามือเนี่ยสวยมากเลย เพราะว่าเรือหางยาวก็เข้าไปตรงช่องทางนั้นนะคะ เนี่ยตอนแรกเพิ่งนึกว่าเขามีแต่อะไรนะ เขาช่องลมนะ จริงๆแล้วเขามีน้ำตกเยอะมากเลยข้างในเมื่อกี้ที่ให้ดูอะเนาะ เออเจ๋งดีอะไว้เดี๋ยวหน้าฝนมากันใหม่เนาะ มากันเยอะๆ จะได้คุ้มค่าเรือ เออ ก็อย่างนี้ค่อยคุ้มหน่อย <laughs> นึกว่าจอดได้แค่ตรงเมื่อกี้แล้วก็เซ็งเลย คุ้มมากโอ้ยตรงนี้ก็สวย เป็นซุ้มเฟื่องฟ้า จอดได้เหรอ
เอาเขาบอกว่าจอดตรงนี้ได้
อ๋อ
เห็น
โอเคได้ใช่ไหมอ๋อ พี่เขาบอกแล้วเนาะ ก็เดินหน้าไปหน่อยมาละเผื่อ
อืม
แค่นี้ก็ได้อะ สวยอ่ะ ดูเขาตรงนี้ดิ สวย
วันเขามีคนมากินข้าวร้าน
โอ้นี่นี่นี่ถ่ายรูปตรงนี้สวยมากเลย นี่ ตรงนี้เป็นลานจอดรถด้าน ด้านตรงไหนอะ ด้านที่เรามาเมื่อกี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ลานจอดอยู่ทางด้านนู้นเราไม่ได้ข้าม
ไม่ใช่หรอ เออใช่ไหมมันคนละฝั่งเนาะ
คนละฝั่งด้านนี้คือฝั่งสำนักงานเขต
อันนี้ฝั่งไหนอะ อ๋อ สวยเนาะเนี่ยถ้าตรงเนี้ยเนาะ
ที่บอก ปีที่ห้าก็คือจัดงานมีดนตรีแจ๊สมี
ก็จะเห็นสวยมากเลย อันนี้คือสวน ตรงนี้ก็สวย เออ สวยอ่ะ สวยอ่ะ
อันนี้คืออะไรพื้นสีเทาอ่ะ
ให้คุ้มหน่อย
ไหน
พื้นสีเทาคืออะไร
เขื่อนเลยลูกเนี่ย
เขื่อนทั้งนั้น
สันเขื่อนเลย
นี่
แล้วแล้วมันจะมีน้ำพื้นตอนที่พื้นสีเทาลงมา
ฝั่งนี้ก็สวยเหลือเกิน
เมื่อก่อนเป็นป่าเขาใหญ่นะเขาสร้างเขื่อนไม่ใหญ่
สวยมาก แล้วก็คลึ้มไปหมดตรงนู้นนู่นตกหนักแล้วทุกคน ขาวลงมาเลยอะกำลังลุ้นว่าอย่าเพิ่งลอยมานะ <laughs> ถ้าโดนก้อนนี้ไปแล้วก็ อืม หนักเปียกหนัก แต่ฝั่งนี้ก็คือแบบแดดแรงตั้งค่ะ นี่ตรงนี้เป็นช่องช่อง ช่องเขาสวยดี นี่ อันนี้เราผ่านโค้งเลี้ยวมาแล้วนะคะกำลังจะแบบ จะสุดทางแล้วละมั้ง เนี่ย ใกล้แล้ว น่าจะใกล้สุดแล้วนะคะทุกคน อันนี้เป็นทางโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ เนี่ย เห็นเพราะว่าเห็นคันหน้าเขาเลี้ยวรถกลับมาแล้วเนาะ หูตรงนี้ก็สวย โหอากาศเย็นมากเพราะอะไร เพราะข้างๆนี่ฝนตกจ้ะ <laughs> อ๋อโอ้ยลมฝน ลมฝนมาแล้ว โอ้ย ลมตีเลย ว้าว นี่ก็สวย อ่ะ ตรงนี้เขาบอกว่าห้ามจอดนะคะ เพราะอะไรอ่ะ กลัวหินถล่มเงี้ยเหรอ <laughs> อ่ะ ไป
อันนี้คันนี้มันพังคู่นี้นะ ไม่ขึ้นเลย
นี่ เออ เขาไม่เคลื่อนย้าย
มันล้อพัง
ล้อพังมั่ง แล้วก็ยางแบนมั่งอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันโดนลมโดนฝนมันก็พังอะดิเนาะ ทำไมเขา ไม่ไม่นี่เนาะ
แต่ก็ไม่ขึ้น ไม่ถ่ายรูปไปให้เพื่อนดู
ไม่ห้ามจอดรถตรง
ไปแล้ว วนกลับแล้ว ตรงนี้สวยมากเลย เมื่อกี้เอากล้องลงไปถ่ายนะคะ สวยดีอะ ตรงนี้มันมีหญ้าเขียวๆด้วย ลงไปไม่ได้ ไม่ให้ลงอยู่แล้วเนาะ รั้วเขากั้นดีนะคะ มีเหล็กตะข่าย
แล้วไม่ห้ามจอดรถตรงที่มีหินตรงโน้นเนี่ย
เออ นั่นน่ะสิ นี่ตรงนี้เขาก็ห้ามจอดเหมือนกันลูก
จริงเขาไม่ให้จอดลูกยกเว้นที่เป็นโค้งอ่ะ
อืม เนี่ย สวย คุ้ม คุ้มอยู่ทุกคน <laughs> หัวกระเซิง จะบอกว่าคุ้มนะคะ ก็ยังไงมาก็เช่ากันเถอะ เพราะว่ามันเดินมาไม่ถึงเนาะ แล้วก็ขับมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะดูแบบทิวทัศน์สันเขื่อน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นรีสงรีสอร์ท มีอะไรอย่างเงี้ย มีถนนอะไรที่เราไม่เคยเห็นอย่างเงี้ยนะคะ ก็คุ้มดีเนาะ สี่คนสามร้อยห้าสิบ ก็โอเคมากเลยค่ะ อันนี้ผ่านศาลเจ้าพ่อขุนด่านนะคะ เมื่อกี้เราไม่ได้แวะเนาะ จริงๆถ้าเดินมาก็ ก็เดินได้แหละ
จอดถ่าย
ใครอยากจะเดินก็เดินได้เหมือนกันตรงนี้
จอดถ่ายแป๊บนึงได้ เนี่ยนี่
ค่ะ จอดร่มๆ
อืมแต่พ่อ
ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวแม่ลงไปถ่ายให้ เราก็ขับรถกลับกันแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องเอารถไปคืนเนาะ เขามีร้านกาแฟด้วยนะทุกคน อุ้ย กระเด้งกระเด้ง แต่คงไม่ได้แวะหรอก เนี่ยร้านเนี้ย ร้านกาแฟ น่าแวะไปดูเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวเราอยากกินแบบมะยงชิดปั่นอะไรอย่างนี้มากกว่า เดี๋ยวอยากกินมะยงชิดอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้คนก็เริ่มมากันแล้วนะคะ ตอนเรามายังแบบ ตรงนี้ขึ้นรถถ่ายรูปไปได้โล่งๆเลย ไป เดี๋ยวเราไปไป อ่ะ ตอนนี้เอารถมาคืนแล้วนะคะ เรียบร้อยเนาะ พอดีเลย สองโมงเท่าไหร่ บ่ายสอง ยี่สิบห้าได้ ไป
ไปเช็ค
เนี่ยตรงนี้มีแบบอาหารขายน้ำผลไม้ขาย ไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นวันแบบ เออ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาจะเปิดไหมนะคะ เดาว่าเขาน่าจะเปิดแต่วันนี้วันจันทร์หรือยังไง เราก็ไม่รู้
เปิด แต่ว่าน่าจะคนไม่เยอะ
อืม คนไม่มีไป
ไปลูกล้างมือ
คิดเลยรถแล้ว ไปล้างมือที่รถ อันนี้เนี่ยเนี่ยเขาลงเล่นน้ำกัน แล้วก็นี่เขื่อน แล้วนี่เขาปล่อยน้ำ แต่ที่เราจะไปดูคือตรงนี้ไง ตรงนี้ ตรงนี้ที่เราจะไปดู ใช่ อยู่ทางซ้ายมือนี่ เอ้ย ตรงนี้ก็น่าเล่นเนาะ ตื้นๆ เขาลงเล่นน้ำกัน ซ้ายมือนี่แหละ
เดี๋ยวช่วงกลางคืนเห็นไหมตรงนี้มาร้านจอดรถมีร้านค้า
อ่ะ ผ่านจุดคัดกรอง อ๋อ เขาบอกให้ไปเลย อ๋อ นี่ไง นี่ไง เขาจอดรถกันตรงนี้แหละที่เรามองจากสันเขื่อนน่ะ
นี่ เคสเมื่อเมื่อเมื่อกี้เราขึ้นไปขับรถข้างบนเห็นไหม
ใช่นี่เนี่ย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 ที่เรามองลงมาว่า เอ๊ะ ที่รถเขาจอดดูนี่ไงตรงนี้เลย ก็คือลงมาปั๊บก็ เนี่ย เดี๋ยวข้ามสะพานมาอยู่ซ้ายมือนะคะ เมื่อกี้นี้เนาะ
ไม่จะเป็นเวรในอ่ะ
ใช่
นี่เห็นไหมมันเลอะเลย
ไง
ทุกวันทุกเดือนธันวาเขาจะมีงานดนตรีแจ๊สแล้วก็
อากาศดีเนาะ ลมเย็นมาก ดูคน
นี่ เอาไม่นี่เห็นไหม
สวยมาก
ที่เรา ถ่ายมาเมื่อกี้เมื่อกี้ยกประตูขึ้นเมื่อกี้
ก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจอีกที่หนึ่งเนาะ
เอานะประตูลงน้ำก็สิ
น้ำใสมาก ที่จอดรถก็เยอะเนาะ ท่าอะไรเนี่ย มีลิงหนึ่งตัว
บัลเล่เหรอ
เจอลิงหนึ่งตัว <laughs> มาเร็ว แม่ <laughs> ไปไปไปรีสอร์ทกันครับ